3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังฝ่ายต่อต้านทั้งหมดเข้าตีฐานไหนแตกหมด ตรงนี้สำคัญมากนะครับทหารเนี่ยคำศัพท์ที่เขาบอกว่าอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตนคือขวัญสู้ไหม เราใช้คำว่าฝ่ายกองทัพรัฐบาลทหารของพม่าค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำมาตลอด ทหารด้วยกันเองก็ชื่นชมนะครับว่า ไม่ต้องใช้ปืนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าตีด้วยทหารราบทั้งหมดเนี่ยใช้โดรนไปทำงาน ซึ่งประสบความสำเร็จนะครับทหารพม่าเสียขวัญเมื่อฐานแตกคือทุกคนหนีกันหมด ฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็จะใช้กำลังฐานราบเนี่ยทหารเดินเท้าเนี่ยนะครับรุกเข้าไป แล้วก็พุ่งเข้าไปจับตัวผู้นำหน่วย มันมีคำกล่าวที่บอกว่าให้ไปแย่งเอามาจากมือของข้าศึกมันเป็นคำคมแล้วสิ่งที่กลุ่มต่อต้านทำก็ทำได้จริงๆเมื่อทหารหนีทัพทิ้งอาวุธไว้ทั้งหมดเนี่ยคือการยึดเอามาใช้ เอามาแสดงนะครับแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียออกไป สรุปแล้วกองทัพพม่าเนี่ยนะครับการสู้รบการตอบโต้เนี่ยก็จะเน้นการใช้กำลังทางอากาศเป็นหลัก ซึ่งมันสิ้นเปลืองเสี่ยงชีวิตแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลนักเพราะว่าระเบิดที่ทิ้งลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ลงไปที่เป้าหมายเสีย 100%
ท่านนิพัฒน์ประเมินนะคะคือถ้ายึดจุดที่สำคัญที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะทั้งรัฐฉานนะคะแล้วก็ตอนนี้มาทางเมืองสำคัญนะคะในรัฐฉินนะคะแล้วก็เข้าใจว่าในชายแดนฝั่งที่ติดกับไทยนะคะก็มีการปะทะกันของกลุ่มที่เป็นพันธมิตรนะคะของฝ่ายต่อต้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ในทางความมั่นคงถือว่า รัฐบาลเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะ พ่ายแพ้หรือเปล่าคะท่านเพราะว่ายึดจุดสำคัญได้หลายจุด
ผมขอใช้คำว่าถ้าเป็นการรบลักษณะนี้ที่เรามองแล้วเชิงวิเคราะห์เนี่ยเราใช้คำว่าฝ่ายกองทัพ รัฐบาลทหารของพม่า ค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำมาตลอดนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังฝ่ายต่อต้านทั้งหมดเข้าตีฐานไหนแตกหมด สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดผลผมเล่าต่อไปเลยแล้วกันนะครับในทางจิตวิทยา คือยุทธวิธีที่ใช้นะครับที่ผมติดตามข่าวมาตลอดนะครับในหลายสำนักเนี่ยเราจะไม่ทำตัวเป็นลำเอียงไปอะไรยังไง ต้องยอมรับว่าฝ่ายกลุ่มต่อต้านเนี่ยนึกไม่ถึงนะครับว่าเขาใช้โดรนเป็นหลัก การใช้โดรนที่เราดูเหมือนของเล่นเนี่ยนะครับในวันนี้หาซื้อได้อะไรได้เนี่ยมาดัดแปลง แล้วก็เอาลูกระเบิดนะครับผูกติดกับโดรน แล้วก็บินไปนะครับณเป้าหมายที่ตั้งฐานทหารพม่าบนฟ้าแล้วก็หย่อนระเบิดลงไป นี่คือยุทธวิธีที่ทหารด้วยกันเองก็ชื่นชมนะครับว่า ไม่ต้องใช้ปืนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าตีด้วยทหารราบทั้งหมดเนี่ยใช้โดรนไปทำงาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่คือยุทธวิธีที่ต้องขอกล่าวถึง ซึ่งประสบความสำเร็จนะครับทหารพม่าเสียขวัญ คือไม่รู้มาจากไหน นะครับแล้วก็เงียบ สิ่งที่มัน ถือว่าเด็ดขาดก็คือมั่นยำ มันลงกลางฐานเพราะวันนี้มันใช้ GPS ใช้อะไรกันหมดนะครับฝ่ายที่กลุ่มต่อต้านเนี่ยใช้เทคโนโลยีตรงนี้ที่ยังไม่มีการป้องกันได้เลย นะครับน่ากลัวครับเรียนคุณกีตาร์ตรงนี้ว่าน่ากลัวจริงๆอันที่สองก็คือรูปแบบสงครามจิตวิทยา ที่คุณกีตาร์ได้กล่าวนำไปแล้วในตอนต้นนะครับก็คือ หลังจากที่ใช้โดรนไปหย่อนระเบิดแล้วเนี่ยทหารก็จะเสียขวัญนะครับส่วนหนึ่งก็หนีทัพผมใช้คำนี้ หนีทัพเนี่ยเสร็จแล้วฝ่ายต่อต้านเนี่ยใช้จิตวิทยาไม่ทำร้าย ไม่สังหาร ใช้วิธีพูดจากันเกลี้ยกล่อม เอาทหารพม่าเนี่ยนะครับเรียกว่าปล่อยตัวไป กลับบ้าน นี่คือการผูกใจผูกมิตร ที่ทำได้ผลและทหารพม่าเหล่านี้ เขาเลยกลายเป็น ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าไปด้วย ข่าวพวกนี้กระจาย
แปรพักเลย
ใช่ครับแปลพักมันก็ไปทำให้เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่
ค่ะ
ที่เหลือก็บอกต่อว่าอย่าสู้เลย วันนี้เราไม่รู้จะสู้เพื่อใครแล้วเนี่ยฝ่ายต่อต้านเนี่ยเขาก็ปล่อยฉันมา เขาไม่ทำอะไรเรา นี่ครับคือการปฏิบัติการ3เดือนที่ผ่านมาที่ ประสบผลสำเร็จมาก และแถมอีกอันนึงที่คุณกีตาร์ได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับการจับตัวของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ยุทธวิธี เมื่อฐานแตก นะครับคือทุกคนหนี กันหมดหรือว่ากระจัดกระจายอะไรเนี่ย ฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็จะใช้กำลังฐานราบเนี่ยทหารเดินเท้าเนี่ยนะครับลุกเข้าไป แล้วก็พุ่งเข้าไปจับตัวผู้นำหน่วย นะครับ ที่บอกว่าจับชั้นยศพลจัตวาเนี่ย <coughs> พลจัตวาขนาดนี้ก็ควบคุมหน่วยประมาณสักกรมนะครับก็ไม่มากแล้วครับของเขาก็ประมาณสักอาจจะแค่100 คนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ การเข้าไปจับตัวผู้นำของฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยโอ้โหมันคือ การทำลายขวัญ มันการทำให้ <coughs> อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกระเจิง แล้วก็บรรดาแม่ทัพในกองทั้งหลายวันนี้ก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่าเราเป็นเป้า
ค่ะ
ใจมันตกนะครับถ้านะครับถ้าหมายความว่าถ้าตั้งสติไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนี่คือการทำลายขวัญแล้วก็ที่ผมเรียนได้เลยนะครับว่า ในช่วง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการจับตัวแม่ทัพในกองเนี่ย ทำมาตลอด ได้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยประมาณ 4-5 คน แล้วเอามาแถลงข่าว นะครับ ให้เกลี้ยกล่อมทหารพม่า นะครับว่าโอเคนะเลิกรบ ฝ่ายต่อต้านนี่เขาทำเพื่อประชาธิปไตย อะไรทำนองนี้นะครับนี่คือภาพใหญ่ๆที่เรียนให้คุณกีตาร์ทราบครับ
ที่ท่านนิพัฒน์วิเคราะห์และเล่าให้ฟังนะคะก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากนะคะว่ากองทัพฝ่ายต่อต้านเนี่ยค่อนข้างจะแยบยลนะคะทั้งเรื่องของการใช้ยุทธศาสตร์ที่ใช้เทคโนโลยีการรบนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะก็ใช้สงครามจิตวิทยาด้วยนะคะในการที่จะข่มขู่ข่มขวัญในฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะทีนี้ถ้าตัดภาพมาทางฝั่งของกองทัพพม่านะคะท่านประเมินการรับมือของฝ่ายกองทัพพม่ายังไงบ้างทั้งการรบนะคะเขาสู้ได้ไหมรับมือได้หรือเปล่านะคะแล้วก็เมื่อถูกข่มขวัญเมื่อถูก ขู่ในแง่ของสงครามสื่อเนี่ยการตอบกลับเนี่ยถือว่า สามารถทำได้ดีหรือเปล่านะคะหรือว่าก็เพลี่ยงพล้ำทั้งสองจุดเลย
ขอบคุณครับที่ตั้งคำถามตรงนี้นะครับฝ่ายทหารพม่าเองที่ผมได้เล่ามาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยขณะนี้มากกว่า200ฐานนะครับแตกถอยร่นออกมา ทิ้ง หน้าที่ เสียขวัญตรงนี้สำคัญมากนะครับทหารเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดูแล้วก็คำศัพท์ที่เขาบอกว่าอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตนคือขวัญ สู้ไหม นะครับจะมากจะน้อยอะไรก็แล้วแต่วันนี้เรื่องขวัญต่ำ เพราะว่าเห็นหมดแล้วว่า200กว่าฐานของเพื่อนๆ ของหน่วยข้างเคียงอะไรต่างๆเนี่ยมันแตกหมด ก็เป็นสิ่งที่ทำให้โดยอัตโนมัติครับโดยธรรมชาติก็คือท้อถอยท้อแท้ หาโอกาสหนี ถ้าทำได้ สิ่งที่ คุณกีตาร์ตั้งประเด็นมาอีกอันหนึ่งก็คือผมลืมเล่าไปก็คือการยึด อาวุธ จากฝั่งทหารพม่าได้มหาศาล มันมีคำกล่าวครับบอกว่า เราอาจจะมองดูว่ากลุ่มต่อต้านเหล่านี้เขาไปเอาอาวุธมาจากไหน มันมีคำกล่าวที่บอกว่า ให้ไปแย่งเอามาจากมือของข้าศึก มันเป็นคำคมแล้วสิ่งที่กลุ่มต่อต้านทำก็ทำได้จริงๆเมื่อทหารหนีทัพทิ้งอาวุธไว้ทั้งหมดเนี่ยคือการยึดเอามาใช้ เอามาแสดงนะครับแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียออกไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันทับถม มันรุมเร้าที่ทำให้ฝ่ายกองทัพพม่านั่นนะ เสียขวัญ อันนี้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยขวัญดีนะครับรบที่ไหนก็ชนะไปหมดอีกฝ่ายหนึ่ง เรียกว่าโงหัวไม่ขึ้น สิ่งที่กองทัพพม่าทำได้ในขณะนี้นะครับแล้วก็ มีการสูญเสียก็คือการใช้กำลังทางอากาศ ใช้เครื่องบินนะครับเข้าไปเพราะว่า ทหารที่บนพื้นดินเนี่ยอาจจะ พูดง่ายๆว่าอาจจะสู้ไม่ได้ ก็เลยใช้อากาศยานเข้าไปทิ้งระเบิด ซึ่งก็มีข่าวเรื่องที่ กองทัพทางด้านกะฉินข้างบนโน่นที่ติดกับจีนนั่น ใช้จรวดต่อสู้อากาศยานยิงเครื่องบินนะเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตก วันนี้ สรุปแล้วกองทัพพม่าเนี่ยนะครับการสู้รบการตอบโต้เนี่ยก็จะเน้นการใช้กำลังทางอากาศเป็นหลัก ซึ่งมันสิ้นเปลืองสูงมาก เสี่ยงชีวิต นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะไม่ได้ผลนักเพราะว่าระเบิดที่ทิ้งลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ลงไปที่เป้าหมาย เสีย 100% นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นครับในเชิงเปรียบเทียบให้เห็น
อาจจะพออธิบายหรือว่า วิเคราะห์เบื้องหลังได้ไหมคะที่ผ่านมา เราก็เคยได้ยินข่าวอยู่เสมอนะคะว่ากองทัพพม่าได้เกรียงไกรนะคะมีทั้งสรรพอาวุธนะคะแล้วก็กองกำลังทหารก็มีอยู่มากมายนะคะคือมาถึงจุดนี้ที่ทั้งแตกพ่ายในหลายจุดนะคะแล้วก็เสียเปรียบไปในหลายๆจุดขนาดนี้ได้ยังไงคะคือเขาก้าวผิดพลาดตรงไหนหรือว่าฝ่ายกองกำลังต่อต้านเนี่ยเขามาเหนือเมฆนะคะหรือว่ามียุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง ในรูปแบบที่กองทัพพม่าไม่เคยเจอ
ใน หลายๆสำนักข่าวนะครับหรือว่าในหลายๆรายการเนี่ยผมก็ชม มาตลอดนะครับ สิ่งที่ เราเรียกว่าอำนาจกำลังรบเปรียบเทียบ นะครับ เรามักจะไปนับตัวเลขของกองทัพพม่ามีทั้งหมดทหาร 400,000 คน เอาละครับก็เป็นวิธีคิดวิธีหนึ่งว่า กำลังของเขามีมากน้อยแค่ไหนแต่ผมในฐานะที่เป็นทหารเนี่ยครับเป็นทหารเก่าเนี่ยผมอยากจะบอกว่าใน 3-4 แสนคนเนี่ย มันมีกำลังรบเท่าไหร่เชียว ที่เหลือเนี่ยก็เป็นทหารด้านธุรการนะครับส่งกำลังบำรุงเป็นแพทย์พยาบาลนะครับเป็นหน่วยไอ้นู่นไอ้นี่อะไรสารพัด เวลาเราจะวัดกันเนี่ยเราวัดกันที่หน่วยกำลังรบแท้ๆนะครับมันอาจจะมีแค่ 40% หรือ 50% เท่านั้นเองนี่คือผมขออนุญาตแนะนำนะครับว่าเวลาเปรียบเทียบเนี่ยอะไรเนี่ย พอบอกว่าโอ้โหมี 400,000 500,000 คนอีกฝ่ายนึงมีแค่ 20,000 บางที มันเป็นวิธีการที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับผมเลยเรียนให้ทราบเสีย ว่า จำนวนตัวเลขเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนัก ครับ สิ่งที่ มันกลวง อยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมองให้เห็น เรื่องของ อำนาจกำลังรบที่บางครั้งในวันนี้เราจะเห็นได้ว่า ยานพาหนะเกือบทั้งหมดรถถังอะไรต่างๆเหล่านี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยเห็นไหมครับ ให้มีพันคันด้วยเพราะมันรบกันในป่าในเขาเข้าไปไม่ได้ นะครับมันก็จะเหลือเฉพาะทหารเดินเท้าเท่านั้นที่เข้าไปได้ สิ่งที่ อำนาจกำลังรบเปรียบเทียบในขณะนี้นะครับ ยังไม่ได้ถือว่ากองทัพพม่านั้น แพ้หรือว่า กำลังจะหมดสภาพอะไรยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ เขาก็มีการปรับการใช้กำลังนะครับเพิ่มเติมกำลัง แล้วก็ข่าวที่ปรากฏออกมาจากต่างประเทศเนี่ย มีกองทัพของ AA เนี่ยครับของอารักันอะไรเนี่ย รวมทั้ง อีก2กลุ่มที่เหลือเนี่ยนะครับ เมื่อได้ใจประชาชน ก็นำประชาชนมาเป็นพลพรรคเป็นพวก มาจับอาวุธขึ้น สิ่งที่ฝ่ายต่อต้านกำลังประสบชัยชนะก็คือการได้คนมาเพิ่ม นะครับคือประชาชนที่ไม่ชอบรัฐบาลทหารพม่านั่นเอง มาจับอาวุธ มาทำงานโลจิสติกส่งกำลังบำรุงให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับมันเพิ่มพูนขึ้นมานะครับในขณะที่ฝ่ายพม่าเองเนี่ยถูกตัดทอนไปหมดอ้อ แล้วก็มีเรื่องของประชาชนนะครับที่เขาเห็นด้วย กับกลุ่มต่อต้านเหล่านี้ เขาก็อาสาเข้ามาทำงานเป็นนักรบให้ด้วย นี่คือสิ่งที่เอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน ไม่เหมาะไม่ควรนะครับแล้วก็เปรียบเทียบไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ครับ